นี่ สลามอะลัยกุมครับทุกคน เห็นด้านหลังไหมครับทุกคน ตอนนี้ยูซุฟเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ เป็นร้านโต๊ะคนหนึ่งเขายืนขายอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าเขามีเมนูอะไรบ้างนะครับผม ก็ที่ยูซุฟยืนอยู่ตรงนี้ ยืนอยู่ช่วงรามคำแหง 53 นะฮะ ถ้าขับจากปากซอยมายิงตรงมายาวๆเลยฮะ และจะเจอ 2 แยก เขาเรียก 2 แยกหรือ 3 แยกนะฟันดี 3 แยกอ๋อ <laughs> จะเจอ 3 แยกนะฮะ คือแยกลาดพร้าวแล้วก็แยกทาวน์อินทาวน์นะฮะ เลี้ยวมาทางฝั่งซ้ายมือเลยนะฮะ จากทางที่มาก็จะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าทุกคนไป โอเคครับ อยู่กับเจ้าของร้านนะสมัยกุ้มโต๊ะ โต๊ะแนะนำตัวหน่อย
จ้าชื่อโต๊ะจ้าชื่อโต๊ะอ้วนจ้าชื่อเล่นชื่อโต๊ะอ้วน
ชื่ออะไรนะ โต๊ะอ้วนนะครับผม
จ้า
อันนี้ขายอะไรบ้างจ๊ะเนี่ย
ขายไก่มะระจ้าก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
จ้าก๋วยเตี๋ยวไก่มะระจ้า
ขายมานานยังฮะที่นี่
ขายนานแล้วค่ะ
กี่ปีแล้วฮะ
ขายตรงนี้เป็นปีแต่มันอยู่ตรงสนนานหน่อย
อ๋อก่อนหน้านี้ก็ไปขายอีกที่หนึ่งมาเนาะเพิ่งย้ายมาอยู่ตรงนี้
จ้าแล้วทีนี้ แล้วที่โควิดก็เลยพักไปแล้วก็มาไง
ชามเท่าไหร่ครับเนี่ยที่ขายนี่
40
40
พิเศษ50
พิเศษ50
จ้า
โอ้งั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอชิมแบบธรรมดาละกัน
จ้าจ้า
เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแต่ก่อนหน้านั้นร้านเปิดปิดกี่โมงครับเนี่ย
จ้า เปิด3 โมงแล้วแต่ถ้าบ่ายมันหมดไวก็เลิกไวถ้าไม่ไวก็จะ
3 โมงนี่คือ3 โมงเช้า
3 โมงเช้าค่ะ
ก็คือ 9 โมงนั่นแหละทุกคน
ค่ะค่ะจ้า
ถึงกี่โมงถึงกี่โมงนะ
ยัน4 โมงเย็นน่ะ
4 โมงเย็น
จ้า
มีวันหยุดไหมครับ
ไม่มีเลยบ้านจะไม่ค่อยหยุด <laughs>
<laughs> อ่ะ ถ้าคลิปนี้ออกร้อนตอนปีใหม่ปีใหม่เปิดไหม
เปิดค่ะ
เปิดใช่ไหม
เปิดค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยฝากเบอร์โทรหน่อยเผื่อใครมาแล้วหาไม่เจอ
เออ 091กับ7511961
โอเค
จ้า
นะ ได้งั้นเดี๋ยวทำให้ผมหน่อยเมนูหนึ่งเอาเป็นเส้น
จ้า
หมี่เหลืองผมชอบทานหมี่เหลือง
จ้าจ้ามีเหลืองนะ
โอเค เอาเมนูมาแล้วนะครับ นี่นะครับ40 บาท ดูก่อนทุกคน โอ้ ว้าว เอาจริงอ่ะเยอะนะ มาฮะ นี่คือเส้นใหญ่ในตำเส้นหมี่เหลืองในตำนาน ร้าน นี่โต๊ะอ้วนนะครับผมก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เป็นอีกหนึ่งร้านที่ยูซุป แนะนำเลย นะครับผมใครที่มองหาก๋วยเตี๋ยวไก่มะระในย่านรามคำแหง53นะครับผมที่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับที่ทุกคนต้องไม่พลาดและมาลองชิมกันนะอ่ะไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวชิมน่องไก่ให้ดู นี่ <laughs> ทำไมมือต้องสั่น โอ้ บอกเลยว่า อย่าลืมมากันนะครับเดี๋ยวยูซุปขอตัวไปกินก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ